สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นั่นเองครับร้านเติมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมครับวันนี้ผมก็จะจัด tier list ในตำแหน่ง CB นะครับหรือว่าการจัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุดในตำแหน่งกองหลังนั่นเองนะครับก็จะเป็นกองหลังที่เพิ่มเข้าใหม่ก็จะมีแค่กิจบัลลงดอร์แล้วก็กิจครบรอบ2ปีนะครับส่วนที่กิจที่จะเพิ่มมาไวๆในวันพฤหัสนี้ก็ขอไว้ก่อนนะครับก็ตอนนี้ก็จะมีกองหลังที่มีตำแหน่งรองด้วยที่แบบสามารถยืน CB ได้นะครับก็ตัวอย่างเลยก็จะเป็นไลกาดนะครับตัวนี้ก็มีความไวสูงรูปร่างสูงใหญ่ work rate กลางสูงก็สามารถเอาไปยืน CB ได้แบบสบายๆชิวๆนะมีความไวแล้วก็เรื่องของตัวใหญ่ด้วย AI การแย่งบอลนะครับก็ระวังเรื่องของการยืนตำแหน่งผมว่ามันยืนตำแหน่งไม่ได้แบบเนียนเหมือนพวก CB ทั่วไปนะครับโดยรวมแล้วก็มาถูๆไถๆก่อนนะครับก็จะเป็น tier S นะสำหรับไลกาดนะครับแล้วก็จะเป็นกองหลังที่แบบวิ่งไวที่สุดในเกมนะก็จะมีเนี่ยแหละตูรามนะครับแล้วก็จะมี107นะครับตูราม113เนี่ย RB เนี่ยถามว่าโยกมายืน CB ได้ไหมผมว่าได้ครับแต่การยืนตำแหน่งเนี่ยมันก็จะยืนการประกบเนี่ยมันจะดีไม่เหมือนพวก CB ครับจะเท่าที่ผมเล่นมานะครับอย่างเช่นรายการอย่างเงี้ยมันจะแต่เรื่องของความไวแล้วการแย่งบอลเนี่ยมันแย่งได้อยู่แล้วแต่การยืนตำแหน่ง AI เนี่ยผมว่ามันยืนไม่เนียนแต่ถามว่าถูไถได้สำหรับตูรามตัวเนี้ยผมว่า S บวกเลยเพราะว่ายืนโคตรดีตัวนี้นะครับส่วนตุลาม107ตัวนี้ A บวกนะครับส่วนตัวต่อไปครับก็จะเป็นมาลดินี่ครับน้ำมันนะก็จะมี3ร่างนะที่ผมนำเข้ามานะครับร่าง LB เนี่ยมันยืน CB ได้เหมาะกับสาย Head to Head นะส่วนร่างกัปตันใครที่ใช้อยู่ตัวนี้ค่อนข้างจะครบเครื่องครับลูกกาอากาศแล้วก็ภาคพื้นความไวดีสุดแล้วสำหรับน้ำมันตัวนี้ AI แบบเทพเจ้าเลยก็น้ำมันกัปตันเนี่ยก็ S บวกเลยครับสำหรับตัวนี้นะใครที่มีอยู่ก็ใช้แบบสบายๆนะครับส่วนตัวนี้ผมให้เป็น S นะผมว่ามันยืนพอๆกับรายการเนี่ยคืออาจจะมีเวอร์ๆในบางจังหวะแต่โดยรวมแล้วถูไถในโหมด Head to Head ได้อยู่นะครับส่วน107ตัวนี้ A บวกนะครับแล้วก็จะเป็นกองหลังที่แบบงบน้อยนะครับก็จะมี108เนี่ยไดเออร์เนี่ยน่าใช้สุดแล้วเพราะว่ารูปร่างดีนะครับแล้วก็พลังแฝงสวยตัวนี้ผม A บวกส่วนตัวนี้ผมตัดไปเลยแล้วก็แฮงโก้ตัวนี้ work rate สูงกลางเหมาะกับแบ็คมากกว่าครับแล้วก็ตัวใหญ่นะครับแล้วก็อาราโฮเนี่ยก็คล้ายๆเหมือนลูซิโอเลยใครที่ใช้อยู่ก็ถูไถได้อยู่ครับตัวนี้ผมให้เป็น A บวกนะแล้วก็มันจะเป็นตัว กิจอเมริกาใต้เนี่ยบอลถ้วยพวกอเมริกาใต้พวกนี้ตัดไปเลยครับตัวนี้ตัดเลย109นะครับส่วนตัวต่อไปครับก็จะเป็นปูโยนะครับก็จะมี108เนี่ยกับ112นะ108เนี่ยมันเป็น boost เก่าแล้วผมว่าไม่ไหวแล้วส่วนตัวเนี้ยใครที่แบบเฮ้ยเอามายืน RB ได้ไหมผมว่ามัน speed มัน111อ่ะพอ train เต็มอ่ะมันวิ่งประมาณ140 150ผมว่าไม่ค่อยไหวนะแต่ถ้ายืน CB แล้วก็มีกองหลังตัวใหญ่ๆคู่มันแล้วก็วิ่งไวๆสักตัวนะผมว่าค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเลยสำหรับปูโยนะครับก็เชียร์เป็นทาง S เลยสำหรับปูโยตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นเบิร์นนะพวกนี้จะเป็น boost เก่าหมดเลยนะ เบิร์นแคมเบลโคเลอร์คาราเกอร์เนี่ยพวกนี้ผมให้คาราเกอร์ตัวเดียวพอนะนอกนั้นนะผมว่าถูไถได้อยู่ อย่างเช่นเบอร์เนี่ยโอเคอยู่ A บวกนะครับนอกนั้นตัดไปเลยครับโคเลอร์พวก108เนี่ยตัดไปเลย ส่วนตัวต่อไปครับก็จะเป็นฟานไดนะก็จะมีบาลงดอร์แล้วก็ Ultimate นะครับแล้วก็จะเป็นกิกกัปตันนะครับฟานไดตัวบาลงดอร์เนี่ยมันจะไม่มีพลังแฝงเพราะว่าโดน nerf นะครับแต่ความลุงความไวเกมรับพอกับตัว 2005 ตัวนี้เลยนะครับก็สามารถเล่นได้อยู่สำหรับฟานไดใครมีตัวนี้อยู่ก็เล่นได้แบบสบายๆนะครับแต่ข้อเสียฟานไดเลยคือเรื่องของความไวนะครับมันดูแบบไม่ไวเวอร์นะครับส่วนข้อดีเลยคือ AI ดีนะครับแล้วก็เรื่องของลูกกาอากาศคือเก็บกินหมด แล้วก็ภาคพื้นเนี่ยคือขาดีขาให้ขายาวแล้วก็ค่อนข้างจะเบียดดีนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว meta สำหรับฟันไดตัวนี้ผมให้เป็นร้อยS บวกอยู่แล้วนะครับแล้วก็2ตัวนี้เป็น S นะครับ109กับ110นะครับแล้วก็จะเป็นตัวงบน้อยอย่างเดวิเทอร์แล้วก็โควิลตัวนี้มันคล้ายๆกันใครที่มีงบน้อยแล้วก็ boost ลุงด้วยตัวนี้ให้ A บวกเลยนะครับถ้าจะเอาเบอร์นะผมว่าเอา2ตัวนี้ดีกว่านี่ครับแล้วก็โคโดบาตัวนี้ตัดไปเลยครับโคโดบา110นะครับนาโชตัดไปเลยวิดิตเนี่ยผมว่าถูไถสำหรับ A บวกเพราะว่าเป็น boost เก่าครับรูปร่างอะไรเนี่ยดีอยู่นะครับตัวสูงใหญ่มีเน้น tackle หม่งทรงพลังนะครับแล้วก็จะเป็นบาโตนี่นะสำหรับใครที่ งบน้อยอยู่ผมว่าเอามาใช้ได้อยู่ให้อารมณ์เหมือนโลลงบองตัวนี้ให้ A บวกนะแล้วก็จะเป็นกองหลังเนี่ยก็จะมีแบบตัวงบน้อยเนี่ยสองตัวเนี้มันจะคล้ายๆกันนี่ครับกองหลัง110ของ ปารีสแล้วก็นาโปลีก็เป็นแบบสายแบบงบน้อยตัวไม่ใหญ่มากกลางๆ แต่เอามาถูไถได้อยู่ตัวนี้ผมให้เป็น A บวกนะ แล้วก็จะเป็น ดีนเฮาเซนตัวนี้ A บวกครับ boost ดีด้วยนะครับตัวนี้ก็ข้อเสียเลยคือความคล่องตัวแล้วก็ความไวนอกนั้นดีหมดขาลงขายาว คานาวาโร่ต้องตัวใหม่ละต้องเป็นตัวบาลองดอร์ตัวนี้ผมตัดไปเลยนะครับแล้วก็จะเป็นมัชเชลโนตัวนี้ถามว่าเอาไปยืน CB ได้ไหมก็ยืนได้แต่ผมว่าไม่ค่อยฉายเท่าไหร่เหมาะกับหลัง 3 แล้วก็ยืน CDM มากกว่า แต่โดยรวมแล้วผมก็ยังให้เป็น S นะเพราะว่ามันวิ่งไวแล้วก็ AI ดีมากๆแต่ข้อเสียเลยลูกกลางอากาศผมว่ามันรับไม่ค่อยได้นะผมว่าลูกกลางอากาศเป็นปัญหาใหญ่ของมัชเชลโนนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นโจนาธานทานะครับทาเนี่ยมันข้อเสียเลยคือความไวนะครับแต่ work rate เนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับนอกนั้นคือดีหมดเลยพลังเกมรับรูปร่างสูงใหญ่ work rate ต่ำสูงนะครับข้อเสียก็จะเป็นเรื่องของความไวแล้วก็ความคล่องตัวโดยรวมแล้วผมให้เป็น S บวกนะครับแล้วก็จะเป็นบองนะครับบองก็จะมี2ร่างเลย107น่ะค่อนข้างจะดีเลยใครงบน้อยนะครับ500-600 M อะไรเงี้ยส่วนใครงบเยอะตัวเนี้ย AI ดีอยู่ครับก็เรื่องของการเข้าสกัดแล้วก็การดักบอลเนี่ยยังเฟี้ยวอยู่นะครับแต่ boost มันเป็น boost เก่าโดยรวมสำหรับบองผมว่าติดอยู่ใน top 10 CB ที่ดีที่สุดในเกมอยู่สำหรับผมนะครับแล้วก็บอง107ตัวนี้ผมให้เป็น A บวกนะอันนี้เอามาใช้ได้อยู่ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นซาลิบาแล้วก็จะมี2ตัว107เนี่ยคือ boost เก่าแล้วก็พลังไม่ค่อยไหวตัวนี้ผมตัดไปได้เลย107นะครับส่วนซาลิบาตัวเนี้ย พลังเกมรับโคตรเยอะแล้วก็ความไวดีด้วยความคล่องตัวสูงนะครับ AI ดีมากๆมีพลังแฝงส่งไกลตัวเนี้ยก็ติดอยู่ใน top 10 ที่ดีที่สุดในเกมสำหรับผมซาลิบาผมให้ S บวกนะ800จิ๊กซอว์นะครับโคตรคุ้มนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นฟันเดอร์เฟนครับตัว bug นะครับมีความไวสูงแล้วก็รูปร่างสูงใหญ่ครับ work rate อาจจะดูแปลกๆแต่ boost โคตรดีครับเป็น boost stopper นะเป็นกองหลังตัวสุดท้ายก็ค่อนข้างที่จะสวนทางนะสำหรับฟันเดอร์เฟนผมก็ยังให้เป็นอยู่ใน tier แบบ S บวกนะอยู่ในกองหลัง top 10 ที่ดีที่สุดในเกมสำหรับฟันเดอร์เฟนผมให้เป็น S บวกนะตัวนี้คือวิ่งไว กาดิโอ A กาดิโอ A บวกครับเหมาะกับหลัง 3 หลัง 5 มากกว่า แล้วส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นเอโลครับพลังอนาคตความไวเนี่ย110 กว่า แต่เป็น boost เก่าไงแต่ก็สามารถถูถ่ายได้อยู่สำหรับเอโลผมก็ยังให้เป็น S นะสำหรับเอโลนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ผมว่ามาเล่นรายการดีกว่าถ้าจะเล่นเอโลอ่ะผมว่าตัดลงมาแล้วกัน109เป็น boost เก่านะครับแล้วก็คิงเนี่ยพอๆกับเอโลอ่ะถ้าเป็นไปได้ผมว่ารายการนี่ครับรายการหรือน้ำมันดีกว่านะครับแล้วก็จะเป็นบาเซยี่ตัวนี้ AI โคตรดีนะ เรียกว่าก็อยู่ใน top 10 นะ ผมว่าเป็นตัวฟรีที่ค่อนข้างที่จะ AI ดี แล้วก็รูปร่างสูงใหญ่ แล้วก็เป็นตัวที่ตัวใหญ่น่ารำคาญชิบหายเลยตัวนี้สำหรับบาซายี่ผมให้เป็น S บวกนะ แล้วก็จะเป็นตัวแบบใช้จิ๊กซอว์น้อยอย่างเบเมอร์นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่โอเคเลยนะครับ ใครที่มีแบบจิ๊กซอว์น้อย ข้อเสียเลยผมว่าเป็นเรื่องของพลังงานที่มันค่อนข้างที่จะน้อยไปหน่อยนะสำหรับผมผมให้เป็น S นะสำหรับเบเมอร์นะครับ แล้วก็เป็นกองหลังกัปตันตัวนี้ตัดเลย A แล้วก็จะเป็นเฟอร์ดินานด์นะก็ยังอยู่ใน tier ที่แบบระดับ S นะมันยืนตำแหน่งไม่ค่อยดีใครที่มีอยู่ก็ถูไถไปก่อนนะครับ เพราะว่า work rate มันเป็นแบบกลางๆ มันจะยืนแบบมึนๆหน่อยนะครับ แต่เรื่องของความไวการเข้าปะทะเล่นลูกอากาศยังอยู่ใน tier ที่ค่อนข้างจะดีอยู่สำหรับเฟอร์ดินานด์ผมให้เป็น S นะครับแล้วก็มาร์คเวสเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผมให้เคยให้เป็น S บวกนะแต่ตอนนี้ผมว่ามันเริ่มหลอนๆนะผมให้เป็น S นะสำหรับมาร์คเวสนะก็จะยืนแบบมึนๆหน่อยนะครับแต่ความไวแล้วก็การแย่งบอลเนี่ยยังโอเคอยู่ แล้วก็จะเป็นบัคเคนบาวนะครับบัคเคนบาวสองร่างเลยร่างเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น boost ตัวทำเกมนะครับอารมณ์เหมือนลิเบโร่อ่ะตัวนี้เป็นกองหลังที่ออกบอลที่ดีที่สุดในเกมละสำหรับบัคเคนบาวนะครับ ข้อเสียของบัคเคนบาวคือลูกอากาศทำประตูไม่เก่ง แล้วก็จังหวะโดนสวนกลับถ้าฝั่งตรงข้าม ยกมาสูงๆ แล้วก็วิ่งเบียดกันเนี่ยบัคเคนบาวเสียเปรียบแน่นอนครับแต่เรื่องการเบียดการแย่งบอลอ่ะบัคเคนบาวแม่งโคตรดี AI โคตรดีสำหรับผม S บวกนะส่วนตัวนี้ค่าย S ธรรมดานะครับ แล้วก็จะเป็นกอบานีนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น boost ลุงอยู่ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างแย่เฟี้ยวอยู่ ผมว่าอยู่ในเกณฑ์แบบ top 10อยู่นะสำหรับกอบานีผมให้เป็น S นะสำหรับกอบานีนะครับ boost ลุงด้วยนะครับพลังเกมรับความไว110 นิดๆเนี่ยครับก็จะตัวต่อไปก็จะเป็นลูซิโอครับลูซิโอก็จะเหมือนเอียโร่อะแต่ผมว่า AI 109 ยังเฟี้ยวกว่าตัวนี้นะครับใครที่จะเล่น 109 ผมว่ามาลูซิโอตัวนี้ดีกว่าส่วนตัวนี้คือโน1สำหรับผมลูซิโอตัวนี้คือโน1ความไวพลังเกมรับโดน nerf พลังแฝงหม่งทรงพลังแต่ผมว่าไม่มีปัญหาหม่งได้ตลอดทุกเกมนะครับสำหรับลูซิโอตัวนี้โน1ครับตัวนี้ S บวกแล้วก็ลูซิโอ109 ตัวนี้ S ธรรมดานะครับแล้วก็จะเป็นสตัมครับสตัมสองล่างเลยตามล้ำก็ยังติดอยู่ใน top 10กองหลังที่ดีที่สุด แต่เท่าที่ผมเอามาเนี่ยแม่งเกินแล้ว บางคนก็ยังไม่มีฟานไดอาจจะตัดไปเลยอันนี้2 3 4 5 6 7 8 9ครับพอดีสตัมระดับสตัมนะครับก็ work rate ต่ำสูง ผมว่าสตัมอ่ะมันคู่กับลูซิโอดูแบบแปลกๆหน่อยห้าคู่น้ำมันตูรามแบบผมว่าแน่นน้ำมันตูราม แล้วก็ฟาเดเฟนบาซายี่เนี่ยแล้วก็บัคคินบาร์เนี่ยผมว่าโอเค แต่ถ้าคู่ลูซิโอมันดูแปลกๆไงไม่รู้ดูไม่ค่อยแน่นดูหลวมๆไงลูซิโอคู่กับซาลิบาดูแน่นกว่านะเท่าที่ผมเล่นมานะครับสำหรับสตัมผมให้เป็น S บวกนะครับแล้วก็สตัม107ตัวนี้ไม่ไหวแล้วตัวนี้ A บวกแล้วก็แม็กควายตัวนี้ไม่ไหวแล้วตัวนี้ยิงลิเวอร์พูลนาทีบาปตัดไปเลยครับ A นะครับก็ S บวกสำหรับกองหลังเนี่ยผมว่ามีประมาณนี้แหละเซตข้างบนเนี่ยแหละคือ S บวกเลยนะครับก็ผมก็จะเรียงไม่มีใครเรียง 1 2 3 นะผมให้แค่ลูซิโอโน1นอกนั้นก็เบียดเบียดกันแล้วแต่ชอบนะส่วน S เนี่ยธรรมดาก็เป็นราคาแบบกลางๆลงมา ก็สามารถถูถ่ายได้อยู่ ส่วน A บวกเนี่ยคือสำหรับมือใหม่ เพราะว่ามันตัวละ4 500 M นี่ครับตัวละ4 500 M 5เอาแบบ A บวกดีที่สุดผมว่าฮุนเส้น แล้วก็จะเป็นเยลโล่วิดิตเนี่ยดีนะครับแล้วก็จะเป็นเรียงประมาณนี้แหละครับ พวกตัวละ น้ำมันนี่ครับบองเนี่ยครับโอ้ประมาณนี้ใครที่แบบมือใหม่ก็เล่น A บวกเนี่ยประมาณ 5 ตัวเนี่ยผมว่าดีเฟี้ยวที่สุดละโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าจะเป็นตำแหน่งไหนนะครับเจอกันใหม่ครับ